ปลาไทย
เสี่ยวเดี๋ยวเราได้ก็ให้เราไป
ซอยคาซะอีก
I know, I know, yeah.
เขาว่ากันเองเราให้มีว่ากันเอง
คนคนคนเฮาเองเว้ยไม่เชื่อ
เขาเขาบุญยุ่งกับ
No Facebook man.
เราอยากได้ใส่ก็ให้เรา
เนี่ยห่อ
เอา
เอานี่นะ
ยังยกเพลิง
บอมึงห่อนี่นะมึงเอาตับใส่นี่แล้วก็ห่อจุรถนะ
I want some for myself.
ห่อแล้วจุรถนะบ่เป็นน้ำก้อนคือ
มันตั้งนี่มันตก
ได้ยินไหม
หอมสดๆอยู่นั่นแหละ
Uh, after that,
เนี่ยผักหอมมาได้
can I go over there or you say no?
ได้ยังไงได้หอ
อ๋อเดี๋ยวมาพันกันครับ
Oh yeah. Is it cold?
No,
กันตับ
Is it
กันตับยอดครับ
Hey, don't
All right, don't worry about it.
ยอดบ่ยอดนะ
Hey, brother, don't worry about it. Don't work one day or one week, don't work.
มันมามื้อนี้ได้
I don't.
หอมสดๆอยู่นั่นแหละ
Uh, after that,
เนี่ยผักหอมมาได้
can I go over there or you you say no?
ได้ยังไงได้หอ
อ๋อเดี๋ยวมาพันกันครับ
Oh yeah. Is it cold?
No, don't.
Is it?
กันตับยอดครับ
All right, don't worry about it.
Hey, don't worry.
Uh, we wait for you at the house then.
ยอดยอดนะ
Hey, brother, don't worry about it.
Yeah.
Don't work one day or one week, don't work.
มันมามื้อนี้ได้
I don't. No work. Out. Eat right.
หอมสดๆอยู่นั่นแหละ
Uh, after that,
เนี่ยผักหอมมาได้
can I go over there or you you say no?
ได้ยังไงได้หอ
อ๋อเดี๋ยวมาพันกันครับ
Oh yeah. Is it cold?
No, don't.
Is it?
กันตับยอดครับ
All right, don't worry about it.
Hey, don't worry.
Uh, we wait for you at the house then.
ยอดยอดนะ
Hey, brother, don't worry about it. Don't work one day or one week, don't work.
มันมามื้อนี้ได้
I don't. No work.
เราไม่ได้กินหัวไม่กิน
อันนี้ small ต้อง
ตามคนนี้เลือกเลย
จอ small จอ
อยู่ข้างล่างคนกินอยู่ดูดู
กรอบกรอบกรอบนอกปากนุ่มใน
รับเราไม่กินอยู่บอกเขาไม่ได้กินหัว
โย
ว่าเราขอเบียร์นะขอเบียร์นะขายได้ไม่มีไม่มีข้าว
แต่
เบียร์ใหม่ๆนี่ย่างปีบ่ได้กินละ
เราเที่ยวไป
แม่นว่า
กูไม่เขาอยากกินกินแล้วเอาไป
เขาบริใส่หวานบ่ใส่อย่างเขากินได้
โอ้ที่หลังนี่เอายากเอาคืนอ่ะ สูตรข้าวสองมื้อนี่หกเดือนสูตรออกยาก
มันมัน มันมันเป็นมักแซ่บเด้บัดนี้
เบียร์
มันเป็นคนอื่น
That's my beer, right?
Yeah, your beer. Frozen like that, man.
บัดนี้มัน
เรื่องเหล้าเรื่องเบียร์ต้องระวังแหละเรื่องจอกเดียวกัน
บาจะได้อยู่แต่ว่า
โอ้ยน้ำนึงมาแค่ไปได้แค่ไปได้เย็นไปได้ตุ่มเลยก็โทรมาบอกเขาว่าที่นำให้ดอก บอกจะเอาบอกจะขึ้นรถ